สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมวันนี้เรามาดูกับ Honda CBR 650F นะครับ ตัวปี 2015 นะครับ รถคันนี้มีการแต่ง fairing มานะครับทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับผม นะครับรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผมตัวครอบตูดมดนะครับ สามารถเอาออกได้นะครับ มีเบาะคนซ้อนให้นะครับผม นะครับผม สวิงอาร์มมีครอบสวิงอาร์มเป็นคาร์บอนนะครับผม ชุดท่อทรง Akrapovic นะครับ ชุดเกียร์โยง กันแข้งนะครับผมทางซ้ายขวา Biker นะครับ ชุดปลอกแฮนด์โดมิโนแล้วก็มีชุดสวิตช์นะครับ ชุดก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ แล้วก็เป็นกันสะบัด RSC นะครับผมไฮโป RSC นะครับผม รถคันนี้วิ่งมา 24,152 กิโลแท้นะครับผม มีการแอบสปอตไลท์1คู่ไว้ข้างใต้รถนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม ไฟท้ายหลังนะครับ เป็นแบบไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ชุดสปอตไลท์สามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ขอบคุณครับ